สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อัปเดตหน่อย อัปเดตหน่อย ช่องนี้ก็จะอัปเดตจากช่องต้อม ปลูกผักสวนครัว Garden Plants นะคะ นี่ ดูซิว่าเจริญเติบโตไป มากมายแค่ไหนแล้ว เก็บบันทึกภาพการเปลี่ยนแปลง ของ สวนผักที่เรา ปลูก นี่ โมโรเฮยะ กินดีมีประโยชน์มากเลยนะโมโรเฮยะเนี่ยเขาถึงได้เรียกผักพระราชา เพราะโภชนาการสูงทีเดียว คือวิตามินเกลือแร่ สูง ฟูหมักฟูหมักอุ้ยฟูหมักเป็นอะไร เดี๋ยวก่อน ช่วงฝนกระหน่ำนี่มีปัญหาเหมือนกันเนี่ยฟูหมัก ฟูหมักหมักชอย หรือผักซาดิส นี่ ต้นนี้อาจจะตายได้ เนี่ย รากเน่าป่ะนี่ อ่ะ หมักปุ๋ย ต้นนี้ดูดีหน่อย ฟูหมักนี่อร่อยนะรสชาติคล้ายๆพวก ผักกาดขาว ผักกาดขาวผสมกวางตุ้ง นี่ ที่น้องบีให้มา เออ กระถางนี้มัน มะอึก หรือ หอมแย้ม <laughs> เดี๋ยวต้องไปย้อนดูคลิปอีกช่องไอช่องต้อมนั่นน่ะ นี่ ขึ้นมาแล้ว ของน้องบี ให้มาช่องแม่บีปลูกผักนะจ๊ะ อืม อันนี้โรยนั่นไว้ แมงลัก รู้สึกอาการไม่ค่อยดีนะแมงลักนี่เดี๋ยวก่อน นี่ผักกาด นี่ผักชีลาว อะไรมันขึ้นมามั่งเนี่ย ผักชีลาว ขึ้นมาเยอะเลย เดี๋ยวกันเดี๋ยวค่อยใส่ดินเติมดินให้หน่อย จิงจูฉ่ายย้ายออกมาแล้ว ดูโมโรเฮยะโมโรเฮยะ โมโรเฮยะ ตัดกิ่งปักชำได้เนี่ย เนี่ยตัดกิ่งมาทิ่มทิ่มไว้ เดี๋ยวก็ติด ขยายพันธุ์ด้วยการ ใช้เมล็ดกับ ตัดกิ่งปักชำ ถือว่าโอเคนะ อืม กระถางว่างอยู่นะเนี่ยเนี่ย เนี่ยว่าง ว่าง ว่างหลายกระถางอยู่ แต่โรยเมล็ดพันธุ์ผักไว้ จะเอาต้นอะไรมาลงดีนะ พวกต้นไม้กินยอดอะ เดี๋ยวคิดก่อน ผักผักผักในกระถางไม่รู้จะโตเปล่า ทะนุถนอมอย่างดีแล้วเนี่ย นี่นี่ ทำน้ำหมักเปลือกกล้วยไว้ ที่ทำไว้ที่ช่องต้อม ปลูกผักสวนครัว Garden Plants เวลาเดินต้องระวังให้มากๆเลย เวลาเฮียเดินนี่จะเป็นห่วงมากเลย กลัวลื่น เดี๋ยวค่อยไปดู เลาะหม่องนี้ดีกว่า เนาะ นี่ เก็บไปกิน ใส่ต้มมาม่าอร่อยอร่อย เอาไว้นะนะกิ่งก้านเข้ามาจิ้มไว้ นี่ถั่วฝักยาว ขึ้นมาแล้วนะ ถั่วฝักยาว นี่เราก็เอาพวกพืชผักขมๆมาใส่ไว้นะเนี่ย ช่วยป้องกันแมลงหวี่ขาวได้บ้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มะเขือเปราะนี่ออกให้กินตลอดเลยดีดีดิ เนี่ยบำรุงดูแลดีๆเขาก็ติดผลให้เราได้กินบ่อยๆนะ อืม เนี่ย ไอเฮียเรามาเดินเก็บกินอยู่ตลอดเลย มะเขือเปราะ ติดลูกติดดอกออกผลดีดี แม่ ฮอร์โมนน้ำสดฮอร์โมนไข่เนี่ยใส่เข้าไป เดี๋ยวถ้าเกิดเขาโทรมๆเราก็จะตัดแต่งกิ่งทำสาวเขาแล้ว แต่นี่เขายังติดออกให้เราดีอยู่เลย เนี่ยเราก็ใส่นี่ไป ฟ้าทลายโจรใช่ไหม แต่ตอนนี้เราโรยไว้เยอะ เอาไป โรยไว้เพราะเราต้องการใช้มาใส่พวก กระถางเนี่ย หมักไปอย่างเงี้ยเนี่ยใส่ไปเงี้ย มันไล่พวกแมลงหวี่ขาวได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เนี่ยเด็ดยอดเด็ดใบเข้ามาใส่เขาก็จะแตกอีก เนี่ยฟ้าทลายโจรเนี่ย ป้องกันไข้หวัดดีเนี่ยกินวันละยอดเนี่ย ขมขม ไปเสริมสร้างภูมิต้านทานดีนะ แต่มันขมมากเลยต้องคนกินขมเก่งๆเนี่ย เนี่ยฟ้าทลายโจรเนี่ย ฟ้าทลายโจรอังกาบหนู เอ่อหนานเฉาเว่ยพวกใบอะไรที่มันขมๆนะ สะเดาอย่างงี้ เอามาใส่หมกๆไว้ในกระถางอ่ะร้อยเขาย่อยสลายเดี๋ยวเขาก็จะเป็น ปุ๋ยดูดสารขมๆ ต้นไม้ก็จะดูดสารขมๆมาแมลงก็ไม่ชอบแล้ว นี่สวัสดีน้องหนวดมาริเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ นี่ใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งต้องไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะจ๊ะ <laughs> ติดดอกดีจัง น้องน้องหนวดเขามีเพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็มีเพจมัมลี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วย อันนี้ก็ของน้องหนวดนะจ๊ะนี่มะเขือยาวมันน้องหนวดนะที่เพาะจากเมล็ดของตัวเขาเองเลยนะ เนี่ย เมล็ดพันธุ์ของน้องหนวดเนี่ยเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ สามารถขยายต่อได้โดยที่ได้ ดี เอ็น เอ แม่เข้ามาด้วย ดูเอาก็แล้วกัน เป็นยังไงจ๊ะเห็นไหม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  เห็นไหมไหนโชว์ตัวหน่อย เนี่ย ทำไมดูสูงสูงชะลูดอย่างนี้ไม่รู้ <laughs> สูงตามน้องหนวดน้องหนวดสูงร้อยแปดสิบ <laughs> อู้ตายแล้ว เราเป็นคนชอบผู้ชายตัวสูงด้วยนะ สูงร้อยแปดสิบเนี่ยโหชอบมากเลย อุ้ยไหนดูซิ อ่าฮะ ติดหลายลูกอยู่นะเนี่ยตึ้งนึงตึ้งนึง นี่ ดู มะนาวเป็นดอกพิเศษ ที่เราตอนกิ่งเอง เอาเอาเอ่อมะเขือยาวมันน้องหนวดมาหมกไว้ตรงนี้อันนี้อาการไม่ดี เดี๋ยวตัดใบออกนะเนี่ย นี่ก็มะเขือยาวมันน้องหนวดนะ อาการไม่ดีตัดแบบนี้เลยดีกว่า นี่ ให้เหลือแต่ตอ นี่ เหลือแค่นี้แล้วค่อยบำรุง ฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่บำรุงไป น้ำหมักอะไรนี่คืออะไรอ่ะ บางทีกินอะไรโยนโยนลงไปก็จำอะไรไม่ได้ โอ้สวยสวยงาม มะนาวเป็นดอกพิเศษ เมื่อกี้ลืมหันมาตรงนี้เนาะนี่ มันปูติดแล้ว ติดแล้วสาบเสือ สาบเสือนี่เอาไปใส่ในกระถางนู่นละ เนี่ย ใบสาบเสือ สรรพคุณเยอะแยะไล่แมลงดี ใบสาบเสือ ห้ามเลือดได้ ไล่แมลงได้เอาไปหมกหมกไว้ ติดดอกดกดีแท้ โอ้มะเขือเปราะเนี่ยดกจริงๆ ปลูกครั้งเดียว กินได้นานพอสมควร ต้องดูแลดีๆนะ ไม่งั้นเขาก็ไม่ติดผลให้เรา โรคภัยไข้เจ็บก็เยอะนะพวกตระกูลมะเขือเนี่ย ใบด่าง แมงหวี่ขาว เพลี้ยไฟไรแดง ใบเหี่ยว ใบเหลือง โรคไวรัสต่างๆเยอะเกษตรกรเขาถึงจำเป็นต้องใช้สารเคมีพ่นนะคะ ถ้าเรา ไม่อยาก กินพืชผักที่มันมีสารเคมีเจือปนเราก็ต้องมาปลูกเอง ปลูกกินเองก็ต้องดูแลดีๆหน่อยไม่งั้นก็อดอีก เพราะโรคอย่างที่บอกอะ พืชผักต่างๆเขาก็มีโรคประจำตัวแล้วก็ มีพวกศัตรูพืชค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลดีๆไม่งั้นก็อดกิน ส่วนเกษตรกรเขาจำเป็นต้องใช้เพราะว่าเขาทำเกษตรส่งออกไม่งั้นผลผลิตก็เจ๊งหมดสิเนาะ เนี่ย โอ้โหโดนแดดเป็นนี่ โดนแดดเหี่ยวเลย จะฟื้นไหมเนี่ย จะฟื้นไหมจะฟื้นไหมน่าจะฟื้นนะ ปักชำไอ้นี่ไว้ ยี่หร่า เนี่ยติดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยติดแล้วยี่หร่าที่ตัดปักชำ เวลาตัดปักชำต้องตัดตอนเย็นๆเขาจะได้ฟื้นตัวพักตัว แต่นี่เราไปตัดตอนเย็น เออไปตัดตอนเช้า ไปตัดตอนเช้า แล้วก็ โดนแดดจัดๆไม่รู้จะฟื้นไหมเนี่ยต้องรอดู การตัดปักชำต้องตัดตอนเย็นนะ ถ้าไม่มีเวลาก็ต้องเอาเข้าร่มแต่นี่มันอยู่หม่องนี้ อยู่แบบโดนแดดเต็มๆเหมือนกันเนี่ย เนี่ยหม่องนี้เลย นี่กิ่งผักหวานบ้าน อืมนี่น่าจะติดแล้วล่ะ มันปูตัดกิ่งปักชำ เนี่ยตัดต้นเนี้ยต้นเนี้ยต้นนี้แหละที่เราตัดปักชำ เนี่ยตัดมาแล้วก็เอามาทิ่ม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 ไว้นุ่น เดี๋ยวก็ติด มันปูตัดปักชำแล้วก็ทิ่มเลยติดง่าย มะนาวทุนเกล้านี่รู้สึกจะมีปัญหานะมีเป็นใบหงิกใบงอ ถ้าเป็นแบบนี้นะส่วนมากเราก็จะตัด ตัด เราไม่ค่อยมี ไม่ได้เอาสารเคมีมาพ่นฉีดให้เขาอะ พวกหนอนชอนใบพวก เขาเป็น มีแคนเกอร์ไหม เนี่ยใบห่อๆเนี่ยเขาไม่ปกติอะ ใบจะต้องแบบนี้นี่ มะนาวทุนเกล้า <laughs> แวะมา จ๊ะเออีกแล้วนี่เป็นไง ลงคลิปไป ช่องของต้อมชรา เอ่อปลูกผักสวนครัว นี่วันนี้เราก็มาลง ช่องต้อมรักการปลูกผักอุ้ยหลายช่องจังเลย หลายช่องดีแท้ ทำทำไปเถอะเปิดหลายๆช่องอะทิ้งทิ้งไว้ ไม่ไม่ต้องซีเรียสอะไร เพราะว่า กฎของ YouTube ค่อนข้างจะ กฎเหล็ก มาทำมาทางธรรมดาไม่มีทางที่จะผ่านสี่เอ่อหนึ่งพันซับสี่พันชั่วโมงภายในเวลารวดเร็วได้หรอกบอกเลยเป็นไปไม่ได้ถ้าอยู่ๆเพิ่งจะเปิดช่องมาแล้วผ่านผ่านกฎ หนึ่งพันซับสี่พันชั่วโมงภายในเวลาไม่ถึงเดือนนี้มันไม่ใช่ มันต้องทำการโปรโมทช่องเท่านั้นถึงจะทำได้ถึงจะผ่านกฎได้ คือเสียเงินน่ะ ยิ่งแบบเป็นช่องกะโหลกกะลาของพี่ชายเราด้วย <laughs> อยู่ดีๆมันจะมาผ่านกฎภายในเวลาหนึ่งเดือนเป็นไปไม่ได้หรอก เหนื่อยถ้าเป็นแทบตายเนี่ยกว่าจะผ่านกฎน่ะถ้ามาทางธรรมดานะ แต่ถ้าเสียเงินโปรโมทช่องอะแป๊บเดียวก็ผ่านแล้ว เนี่ยมาจิ้มไว้ไม่รู้จะติดหรือเปล่า รอลุ้น ตัดจากนี่เลยชะอมตัดจากต้นแม่เขาเนี่ยนะต้นเนี้ยต้นเนี้ย เนี่ย แล้วเราก็เอามาจิ้มไว้ตรงนี้ อืม นี่มะตูมแขกมะตูมแขก จะติดไม่ติดรอลุ้น จิกอันนี้ต้นจิก จิกกินยอด นี่ดูมะเขือเปราะ มีสองต้นนี้ที่แบบ กินได้ตลอดเลย เห็นปะ เออ เดี๋ยวก่อน ดู นี่กิ่งมัน นี่ต้นมันปูนะ ดูดิ มีมดแดงมาจองไว้สามรัง ตัดออกมาใส่น้ำ <laughs> ในถังดีไหม ฮะ น่าจะมีไข่มดแดงให้กินมั่งเนาะ ยอดมันปูจริงๆอ่ะเขาสูงนะ เราตัดไปแล้วนะ ตัดจนกุดไปแล้วนะ นี่เขาสูงขึ้นมาอีก เราคิดว่ารากน่าจะไหลออกไปหากินข้างนอกเนี่ย เนี่ยเขาปลูกในกระถางนะ ปลูกในวงบ่อซีเมนต์นะเนี่ย ที่วางบนพื้นปูนนะ เนี่ย อยู่บนพื้นปูนทั้งนั้นเนี่ย ที่เห็นต้นไม้เนี่ย ฝั่งเนี้ย สวัสดีบักไก่จ้ะ แหม เราเด็ดยอดไปกินเห็นไหมร่องรอยการเด็ดยอดเราไปกิน <laughs> เด็ดยอดอ่อนๆไปกินกับน้ำพริกส้มตำยำขนมจีน อู้อร่อย บักไก่เพื่อนเราเขาแนะนำไว้ คุณวิรัตยิ้มแย้ม เราก็เลยเอาเม็ดเพาะมาปลูกซะเลยดูสิเนี่ย เต็มไปหมดเลย เห็นไหม อยู่หลังบ้านก็เต็มไปหมดเลย มันอร่อย นี่ นี่ก็เอามันปูมาจิ้มไว้ เอาหอมแย้มโรยๆด้วย หอมแย้ของเนี่ย เห็นผลชัดเจนแล้ว เฮ้ยใช่ป่าวะ <laughs> ของน้องบีป่าวนี่เราต้องรอดูก่อน เออ ต้องรอดูก่อน นี่ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ยังไม่ตาย <laughs> เอ่อ อะไรนะ เอ่อ หน่อไม้ฝรั่ง เดี๋ยวกัน อันนี้ กระชายหรือขมิ้น <laughs> ปลูกเองลืมเอง รอลุ้นว่าเราจะได้กินมันไหม มันหวานญี่ปุ่น รอ อันนี้ขิง ขิง ขิง ไหน คนน้ำหน่อยสิ โอ้ยแดงดีจัง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรา เป็นไงจ๊ะ สีแดงแรงฤทธิ์ สวยงามไหม สวยงามจริงๆ อือหือ แดงดี เราเคยทำขยายไปแล้วนะ เอาหัวเชื้อมาใส่ หัวเชื้อห้าลิตรเนี่ย ในถังน้ำห้าลิตร เทลงไปเนี่ย ใส่น้ำให้เต็มๆนี่แหละ แล้วตอกไข่เข้าไปฟองเดียว เป็นการขยายหัวเชื้อ แล้วคอยคนนะ ต้องคอยคนนะ เอา ฝาก็แตก เฮ้ย อืม ส่วนนี่ น้ำหมักข้าวสาร ต้องทำไว้ ยังไง คนที่ปลูกผักแบบปลอดสารนะต้องทำ เนี่ย บอกแล้วต้นไม้ทุกต้น พืชผักทุกชนิดไม่รู้จักปุ๋ยเคมีนะ อืม เรียบร้อย คนแล้ว ถังแบบนี้จะดีเห็นป่ะ เพราะฝา ฝาเขา เนื้อพลาสติกเขาน่าจะได้มาตรฐานเดียวกัน อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นการลดต้นทุนบอกเลย ตัวถังดีนะ แต่ฝาพลาสติกเนื้อคนละเนื้อนะ เห็นไหม กรอบแตก แต่นี่ อยู่คู่กันยังไงก็อยู่มาตลอดเลยทั้งฝาทั้งถัง แต่ฝานี่ไปก่อนเลย อย่าให้ อย่า อย่า อย่าเอาเปรียบผู้บริโภค ถ้าจะใช้ก็ต้องใช้ให้มันเป็นพลาสติกเนื้อเดียวกัน นิสัย <laughs> อุ้ยน่ากิน ยอดอ่อนๆของป้าไก่ อู้ยอดอ่อนๆ ยอดอ่อนๆ ยอดอ่อนๆ อุ้ยน่ากินน่ากิน อืม เว้ย เห็นแล้วอยากกิน เป็นอะไรที่ชอบมาก กินกับส้มตำยิ่งแซ่บ อืม อ่ะ ติดลูกหนึ่ง โอ้โห ทั้งเปลือกกล้วยทั้งอะไรเอามาใส่เต็มไปหมดเลย โอ้ นี่นี่เปลือกกล้วยเต็มไปหมด เปลือกกล้วยของรัฐค่ะ ของสาวดวงรัฐ ขายน้ำเต้าหู้ที่ตลาดไอยรานะจ๊ะ อุ้ยติดดอกติดดอกแล้วนี่กลุ่มนี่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  นี่นี่คือ มะเขือม่วงฮ่า ติดดอกแล้วติดดอกแล้ว นี่ จะได้กินไหมกล้วยเล็บมือนาง ฮะรอลุ้น พุทธเอ๋สวัสดีน้องหนวดก่อน นี่ของน้องหนวด นี่หม่อนน้องหนวดแฮ่ดำออส ตุรกีนะจ๊ะ เดี๋ยวสิเนี่ยตัดซะจนกุดเกลี้ยงเลยนะนี่ แล้วก็เอามาทิ่มไว้ตรงนี้ อย่างที่บอกเห็นแบบนี้อย่าเพิ่งดีใจ เพราะดำออสตุรกีเขาเป็นหม่อนนอกนะจ๊ะ เนี่ยหม่อนนอก เนี่ยตัดกิ่งมาทิ่มๆแบบเนี้ยถ้าเป็นกิ่งของเอ่อหม่อนกำแพงแสนหม่อนเชียงใหม่หม่อนพื้นบ้านนะ ถ้าเห็นอย่างนี้นะติดทุกกิ่งนะ แต่นี่เป็นหม่อนดำออสตุรกีของน้องหนวด เห็นแบบนี้อย่าเพิ่งดีใจอย่างที่บอกต้องรอลุ้นกัน นี่ ติดติดแบบเนี้ยอย่าเพิ่งดีใจติดลูกด้วยแบบเนี้ยเห็นไหม อย่าเพิ่งดีใจ ไม่ซูมหรือ ซูมให้หน่อยแสไม่ซูมไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ เปลี่ยนมือถือซะหรอก รอลุ้นไปก่อน นี่ วันนี้พาทัวร์แค่นี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ